สวัสดีครับพี่น้องสุขูสุคนครับ มื้อนี้ก็สิไปหนองคายครับพี่น้องครับ สิไปหาซื้อของ มาเฮ็ดเทียนลูกครับ เอ่อไปซื้อหยังแหน่ก็ยังบ่ทันฮู้ครับ ไปครับ นี่ครับที่บ้านหลังนี้ครับพี่น้องครับ บ้านลูกสาวครับ จ้างสร้างมาก่ออิฐครับ สิจ้างสร้างมาก่ออิฐแล้วก็สิ ไปซื้ออุปกรณ์ ก่อสร้างนี่แหละครับมาเฮ็ดครับ กระจก หน้าต่างก็ซื้อมาแล้วครับ นี่ก้อนอิฐครับ อิฐเป็นอิฐม้วนเบาครับพี่น้อง อิฐม้วนเบาครับ เอายังปกไว้ครับ นี่เขาว่าฝนที่ตกครับก็เลยเอายังมาปกไว้ครับ อิฐม้วนเบานี่ ยางหนาครับพี่น้อง หนานี่ สิบห้าเซนครับ ความสูงนี่ก็คือประมาณ สิบแปดหรือสิบเก้าเซนครับ ความยาวอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ เซนครับ นะครับ เป็นอิฐมวลเบาครับ กลับไปหาจ้างสร้างผู้เพิ่นเคยก่อครับ อิฐมวลเบากับแพงอยู่ครับพี่น้อง ก้อนหนึ่งก็อยู่ประมาณ สี่สิบห้าบาทครับ แต่ละก้อนครับ ถ้าซื้อมาเฮ็ด เงี้ยนี่แหละครับเนี่ย เงี้ยลูกสาวครับ นี่ครับเป็น หน้าต่างครับ หน้าต่างเรือนประตูครับ ซื้อมาแล้วครับเนี่ย แต่ยังบ่พอครับ ไปซื้อครับ ไปหนองคายครับไปซื้อทางหนองคายครับ รอไปครับพี่น้องครับ กำลังเดินทางไปครับ ไปหนองคายครับพี่น้อง
เหมือนมาแล้ว ไปโกลบอล
มาฮอดแล้วครับโกลบอลครับพี่น้อง มาหา สร้างของครับพี่น้องมาซื้อของครับ ไปเฮ็ดบ้านนี่แหละครับพี่น้อง กลับมาฮอดแล้วครับเขามาได้โกลบอลแล้วครับพี่น้องครับ เขามาได้โกลบอลแล้วครับมาเรียกเอาของครับ ครับโอ้สวยงามครับ มีสุยางครับพี่น้อง ของหลายครับ เป็นโต๊ะเป็นที่นอนครับพี่น้อง อุปกรณ์อุปกรณ์ก่อสร้างครับ หลายครับไม่สุยางครับ ก็สีครับ มันเป็นหน้าต่างครับ
เพิ่นเฮ็ดให้กัน
ประตู
ส่วนหลายมันก็สี่สิบล่ะแม่ สี่สิบกว้าง
อืม
ยาวร้อย
ประตู ส่องส่องแสง
อ๋อ ของ
เอาซ้ำนี่บ่คือเอายาวกว่านี้อีก
ไอ สูงสุดเมตรแปดสิบครับ ครับผมลูกค้าถือไปใส่บังไหน
ตรงฝั่งบน
บอครับ
อ๋อมีก็แบบนี้ไปเลย
แม่นครับเป็นชุดนี้เลยครับ
อ๋อ
ตัวนี้เมตรแปดสิบครับ
ครับผมสูงสูงสุดแล้วครับ
แปดสิบ สูงสุดอยู่โกลบอลแล้ว
แม่นคัน
จะไปแต่ตั้งมานี่แม่จะม่วน
เป็นสองเมตรเนี่ย มันเป็นสองเมตรต้องใส่ประตูครับ ประมาณนั้น
อืม
เออ ใส่จังซี่เลยมันจะสวยมันจะสวยอยู่
ใส่ฉากประตูของที่บ่ได้ใส่ประตูแม่เห็นให้เจ้า
บ่แม่นบ่แม่นหมายถึงว่าถ้ามันบ่
ครับ อุปกรณ์ก่อสร้างหลายครับพี่น้อง นี่เป็นหน้าต่างครับ กำลังย่างหาของอยู่ครับพี่น้อง ตอนนี้กำลังย่างในห้างอยู่ครับพี่น้องครับ เสียงดังเขาจะล่องเครื่องครับพี่น้อง ครับเป็นอุปกรณ์ เครื่องไม้เครื่องมือครับก่อสร้างครับ เครื่องเชื่อมเครื่องหยังก็มีครับ หลังยางหาอยู่ครับ <laughs> อยากไปเรื่อยครับ กำลังเรียกของอยู่ครับพี่น้อง ดอยพุ่งบ่
เอาแบบนี้บ่ฉันแบบนี้ล่ะ
ฮะ
เอาจักอัน อันหนึ่งมีสิบอันติ
Mental state
อันนี้เนี่ยเจ้ามันมีบัก เล็กที่มีมี
ตอนนี้กำลังอยู่ในห้างครับ เบิ่งไปเรื่อยๆครับพี่น้อง
เอาเลย
ครับ กำลังเรียกเอา หนวดกุ้งครับ <laughs>
ไปต้มบะหนวดกุ้ง
หนวดกุ้งก็
เพื่อน่ะ
เอาไปยึดกับอิฐครับ ใส่เสายึดกับอิฐครับพี่น้องนี่ครับ อุปกรณ์ก่อสร้างอย่างเดียวครับพี่น้อง นี่ครับ
เห็นบ่อันนั้นเป็นอัน
เป็นเกียงเป็น
ยิงฟันปลา
เครื่องฉาบครับ
อืมมันมีฟันปลา อืมเนาะ
หางโกบอนครับพี่น้อง อยากได้ก็มาหาทางนี้นะครับนี่ ขอหลายครับพี่น้อง <laughs> มามองมันก็ของหลายอย่างว่าแหละครับ <laughs> เราเท่ากับนี่ครับ กำลังยางหาเบิ้งอยู่ครับ เบิ้งไปเรื่อยครับ
ความร้อนแบบใดใส่ อ๋อ มันของเฮ็ดนี่ก็ของมัน มันดีตะปูมือกิบที่รูปอันนั้น
ครับวันนี้วางจ่ายเงินครับ เดี๋ยวออกไปก่อนครับพี่น้องครับ ออกไปข้างนอกก่อนครับ ใช่ครับ ออกมาข้างนอกแล้วครับพี่น้อง นี่ครับข้างนอกครับ โกบอนครับ พี่น้องขึ้นรถแล้วครับเอาขึ้นรถแล้วครับเป็น กระจกครับ ประตูครับหน้าต่างครับ เอาไปวางหนึ่งอีกครับพี่น้อง เอาพี่น้องครับมาฮอดแล้วครับ แม็ก กะโฮมครับพี่น้อง แม็กกะโฮมครับ เป็นหางอีกแห่งหนึ่งครับ อุปกรณ์ก่อสร้างครับ เข้าไปเข้าไปครับพี่น้องครับ แต่อยู่ทั้งนอกครับ ไม่อยาก ให้ตะพวกมายิ่งเข้าไปครับ เอาคลิปนี้กับพี่ซ้ำนี่แหละครับพี่น้องครับ ขอจบลงซ้ำนี่แหละครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจ เฮ็ดคลิปไปไหมให้พี่ให้น้องให้เบิ่งได้ชมเด้อครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับบ๊ายบาย